สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดู VS Code Setup นะครับที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีคำถามนะครับถามผมเยอะมากเลยว่าผมเนี่ย ใช้โปรแกรมอะไรเขียนโค้ดนะครับแล้วก็ VS Code ที่ผมใช้งานเนี่ยผมใช้ Theme อะไรนะครับใช้ extension อะไรบ้างแล้วก็รวมไปถึงคีย์ลัดต่างๆนะครับซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารวบรวมนะครับคำถามทุกอย่างที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยมาไว้ในวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับคำถามแรกเลยก็คือผมเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรในการเขียนโค้ดนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าทุกคนติดตามผมมาทุกวิดีโอก็จะเห็นว่าผมเนี่ยใช้เป็น VS Code นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเข้ามาเรียนรู้การเขียนโค้ดเนี่ยผมก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย มาใช้ VS Code นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเริ่มมาจาก Dreamweaver แล้วก็อาจจะยังใช้อยู่นะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะเรียนรู้การเขียนโค้ดจริงๆนะครับผมให้เปลี่ยนมาใช้เป็น text editor แบบนี้เลยนะครับก็คืออย่างเช่นพวก VS Code Sublime Atom Brackets อะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ลองใช้มาหลายตัวแล้วนะครับก็มาจบที่ VS Code นั่นเองนะครับผมก็เป็นคนที่เริ่มต้นมาจาก Dreamweaver เหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะเริ่มเรียนรู้นะครับอยากจะเขียนเป็นอยากจะเข้าใจการทำงานของโค้ดนะฮะผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็น text editor เพื่อเรียนรู้การเขียนโค้ดแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนนะครับไปที่ Website code.visualstudio.com นะครับแล้วก็มาดาวน์โหลดที่ปุ่มสีฟ้าตามนี้เลยนะครับผมหลังจากดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากทุกคนติดตั้งเสร็จนะครับก็ให้ทุกคนเปิด VS Code ขึ้นมานะครับ โอเคครับพอทุกคนเปิด VS Code ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็จะเจอกับหน้าแรกหน้านี้ครับเป็นหน้า Welcome นั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาก็จะเหมือนกับผมเลยนะครับอาจจะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยมีโฟลเดอร์ที่ผมเนี่ยได้มีการใช้งานแล้วก็เปิดใช้ล่าสุดนั่นเองก็จะขึ้นตรงนี้นั่นเองนะฮะโอเคซึ่งตรงนี้ครับผมเนี่ยจะสาธิตให้ทุกคนดูก่อนละกันนะครับว่าการใช้งานโปรแกรม VS Code เนี่ยนะครับ Text Editor ตัวเนี้ยมันใช้งานยังไงอันดับแรกเลยก็คือเป็นการเปิดโปรเจกต์ใน VS Code นะครับซึ่งก็ง่ายๆครับให้ทุกคนมาที่ไฟล์แล้วก็ Open ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์อะไรต่างๆนะครับตรงนี้ผมจะไปที่ Desktop แล้วกันนะครับผมมีโฟลเดอร์ที่ผมจะมาสาธิตให้ทุกคนดูนะครับก็คือจะเป็นโฟลเดอร์นี้ React Landing Page นะครับผมก็จะกด Open ขึ้นมาเลยนะครับโอเคพอกด Open แล้วนะครับตรงนี้เนี่ย ทุกคนสามารถที่จะเปิดปิดแท็บตรงนี้ได้นะครับก็คือจะเป็น Explorer ของเรานะครับเนี่ย อาจจะลากแบบนี้ก็ได้ หรือว่ากดคีย์ลัดก็ได้ ก็คือจะเป็น Command บวกกับ B นั่นเองนะครับเนี่ย หรือว่าใน Windows ก็คือจะเป็นน่าจะ Control บวกกับ B นะครับ B bird นกนะฮะ อ่ะ นี่ครับ เป็นการเปิดปิดแท็บ Explorer นั่นเองนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับ เวลาที่เราต้องการจะเปิดไฟล์นะครับ หรือว่าสร้างไฟล์ก็ง่ายๆครับ ให้ทุกคนมาคลิกที่รูป new file หรือว่าสร้างโฟลเดอร์ก็ตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ในโฟลเดอร์ src ผมก็จะคลิกขวานะครับ new file นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ index ขึ้นมานะครับ โอเค นี่นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนอาจจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเป็นโฟลเดอร์เปล่า แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ข้างในไฟล์ HTML เนี่ย เวลาที่เราต้องการที่จะ gen code มาใช่ไหมครับ เราสามารถพิมพ์นะครับ เครื่องหมายตกใจก็คือ exclamation mark ตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย ตัว VScode เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ฮะ Emmet abbreviation มาให้เรานะครับ เราสามารถกดแท็บได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะ gen code โครงสร้าง HTML ขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่งสะดวกสบายมากๆนะครับผม โอเค ข้างในนี้เราก็สามารถเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ อย่างเช่น h1 นะฮะ hello world ตามนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของคีย์ลัดนะฮะที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องรู้เลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าจะเป็นคีย์ลัดที่ทุกคนเนี่ยจะต้องได้ใช้งานกันบ่อยๆ คือแทบทุกครั้งเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไฟล์ไปนะฮะ โอเค มาถึงคีย์ลัดตัวแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการปิดไฟล์ อย่างเช่น ตรงเนี้ยผมต้องการปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปกติทั่วไปทุกคนก็สามารถกดคลิกนะครับที่ close ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้คีย์ลัดก็ได้ก็คือจะเป็น command บวกกับ W นะครับ หรือว่า control บวกกับ W ถ้าเกิดว่าเป็นใน Windows นะครับ ก็กดเลยครับ command บวกกับ W นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะเห็นว่าไฟล์เนี่ยถูกปิดไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเปิดไฟล์ขึ้นมาในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเราล่ะนะครับ วิธีปกติทั่วไปทุกคนก็อาจจะคลิกนะฮะที่ไฟล์ใช่ไหมก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถกด Command นะครับ หรือว่า Control บวกกับ P พริกหมูนะฮะ ก็กด Command บวกกับ P เห็นไหมฮะ ซึ่งก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า search files by name นะครับ อย่างเช่น ผมต้องการที่จะเปิดไฟล์ header ผมก็สามารถพิมพ์ได้เลย หรือว่าเลือกก็ได้นะครับ เนี่ย ผมก็กด enter ไป เห็นไหมฮะ ไฟล์ header ก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผม คีย์ลัดตัวต่อไปที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็คือเรื่องของการ copy code นะครับ หรือว่าบรรทัดของโค้ดนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปทุกคนก็อาจจะลากคลุมใช่ไหมครับ ก็กด Command C แล้วก็ Command V ใช่ไหมครับ ในการ paste แต่วิธีที่เร็วกว่านั้นก็คือทุกคนสามารถกด Shift บวกกับ Option หรือว่าถ้าใน Windows ก็คือ Shift บวกกับ Alternate นะครับ หรือว่า Alt นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยกด Shift บวกกับ Option นะครับ หรือว่า Alternate แล้วก็กดลูกศรขึ้นหรือว่าลงก็ได้ อย่างเช่น ถ้าผมกดลูกศรลงมันก็จะเป็นการ Copy ลงแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าผมกดลูกศรขึ้น ก็จะเป็นการ Copy ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็วิธีการลบก็คือกด Command X นะฮะ หรือว่า Control X ก็ได้เนี่ยจะเป็นการลบแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะ ย้ายบรรทัดของโค้ดเรา อย่างเช่นผมต้องการที่จะย้ายไอตัว import ตัวเนี้ยนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมก็สามารถกด option หรือว่ากด alternate แล้วก็บวกกับลูกศรขึ้นลงแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นการย้ายนะฮะตัวโค้ดของเราแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ต่อไปก็คือถ้าผมเนี่ยต้องการที่จะเลือกหลายๆ cursor ล่ะ ผมทำยังไงนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ class name ที่ tag li ตรงนี้นะ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัวลิงก์ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็สามารถกดคลิกนะครับที่ตรงไหนก็ได้ แล้วผมก็กด option หรือว่า alternate นะครับ ค้างไว้แล้วก็กดคลิกนะฮะ เห็นไหมมันจะเป็นการเลือกหลายๆ cursor แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกด shift option หรือว่า shift กับ alternate แล้วก็ลูกศรซ้ายขวานะครับ สามารถเนี่ยเป็นการเลือกคุมแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นวิธีแรกนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ไวกว่านี้ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถดับเบิลคลิกได้นะครับ แล้วก็ทุกคนกด Command บวกกับ D หรือว่า Control บวกกับ D นะครับ D dog นะฮะ แล้วก็กดหลาย ๆ ครั้งเห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะเป็นการ select นะครับ ตัวที่มันเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ในกรณีที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนหลาย ๆ ตัวเห็นไหมนะครับ ที่มันมีเหมือนกันเนี่ย เราก็สามารถกด double click ให้มันคุม แล้วก็กด Command D หรือว่า Control D นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีวิธีที่เร็วกว่านี้อีกนะครับ ก็คืออย่างเช่นผมเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนตัว class name ตัวเนี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่า class name ของเราเนี่ยมันมีหลายตัวมากเลยใช่ไหมซึ่งทุกคนก็อาจจะทำวิธีนี้ก็ได้ อย่างเช่นอ่ะดับเบิลคลิกใช่ไหมครับ แล้วก็กด Command D ไป เห็นไหมฮะ เลือกตัวที่เหมือนกันหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็น class อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีที่ผมเนี่ยจะแนะนำก็คือ ถ้าเกิดว่าไอตัวนี้มันมีเยอะมาก ก็คงจะขี้เกียจกดไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ วิธีที่มันเร็วกว่านี้ก็คือ เราสามารถกดตัวนี้ได้ครับ ก็คือจะเป็น Command F นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเปิดแท็บตัวนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา แล้วให้ทุกคนกด toggle ตัวนี้ครับ toggle replace mode นะครับ ไอ้ replace mode เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่แทนที่คำที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเราต้องการแทนที่ไอ้ตัว class name ด้วยอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่นะครับ ตัวที่ผมต้องการแทนที่หรือว่าต้องการ replace ผมต้องการแทนที่ class นะครับ แทน class name เห็นไหมนะครับ ซึ่งมันก็จะไปหาตัว class name ครับ ด้านบนเห็นไหมมันจะเป็นการไฟล์หรือว่าการหานะครับ ผมก็ใส่ class name ไปอ่ะไปหา class name ที่มันมีอยู่ในไฟล์นี้ทุกตัวนะครับ จากนั้นถ้าผมต้องการที่จะ replace ทั้งหมดเลยนะครับ ผมสามารถกดตัวนี้ได้ครับ ก็คือจะเป็น replace all หรือว่าคีย์ลัดก็คือ command บวกกับ enter นะครับ หรือถ้าทุกคนต้องการที่จะ replace แค่ตัวเดียวก็กดตัวนี้ได้ก็คือกด enter ได้ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมฮะ เปลี่ยนตัวเนี้ยเป็น class นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยต้องการที่จะ replace ทั้งหมดเลยเนี่ย class ในเนี่ยก็คือ class name ทั้งหมดในเนี่ยนะครับ ก็กดตัวนี้ได้เลยปึ๊บทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ จากเดิมที่มันเป็น class name เนี่ย มันถูกเปลี่ยนเป็น class แล้วนั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะเปลี่ยนกลับเป็น class name เหมือนเดิมก็สลับกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะให้มันหา Class นะครับ จากนั้นผมต้องการที่จะแทนที่ class ตัวนี้ด้วย class name นั่นเองนะครับ ก็กดคีย์ลัดก็ได้ก็คือ command enter นะฮะ เห็นไหมนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับคำที่มันเหมือนกันเนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นมากเลยนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคีย์ลัดตัวอื่นอีกก็คืออย่างเช่นการundo redo อะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมีข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมต้องการที่จะลบทิ้งไป แล้วผมต้องการให้มันกลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ผมก็สามารถกด Control นะครับ หรือว่า Command บวกกับ Z ได้ เห็นไหม มันก็จะเป็นการ undo นั่นเองนะครับ หรือว่าจะให้มัน redo ก็คือกด Shift นะครับ Command แล้วก็ Z เห็นไหมนะครับ อันนี้คือ Command Z Shift Command Z เห็นไหมฮะ มันจะ undo redo แบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ ในเรื่องของคีย์ลัดในการแบบ copy code ย้ายโค้ดนะครับ การเปลี่ยนแปลงคำที่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแทนที่คำนั่นเอง หรือว่า replace mode นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น extension ที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเคยทำวิดีโอแบบนี้ไปแล้วนะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีใหม่ผมเลยอยากจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคนที่เพิ่งมาติดตามช่องผมนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยคลิกมาที่แท็บตัวนี้เลย Icon Extensions นะฮะ โอเคนะครับ ซึ่ง extension ที่ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยติดตั้งก็จริงๆมีไม่เยอะครับ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็น auto close tag นะฮะ ซึ่งไอตัว auto close tag เนี่ยนะครับ วิธีการทำงานของมันก็คืออย่างเช่นผมต้องการสร้าง tag A ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยผมพิมพ์ปุ๊บเห็นไหม มันจะปิดแท็กแบบนี้ให้เลย ก็คือเป็น auto close tag นั่นเองนะครับ มีแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ auto rename tag นะครับ auto rename tag ก็คือมันจะเป็นการ rename อัตโนมัติ อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยน tag A เนี่ยเป็น tag section อ่ะ ผมก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม ผมลบตัวแรกไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะถูกลบไปด้วยนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น section เลย เห็นไหมฮะ มันก็จะ rename ทั้งตัวแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิดแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ save on Windows Change นะครับ ตัวนี้อย่างเช่นผมเนี่ยมีการเปลี่ยนสลับ Windows นะครับ สลับ Windows ก็คือยังไง อย่างเช่นผมสลับไปที่Chrome แล้วผมกลับมาดูใหม่ เห็นไหม ทุกคนจะเห็นว่าไฟล์เนี่ยมันถูกเซฟเลย ซึ่งตรงนี้เราจะดูยังไงว่าไฟล์มันเซฟหรือยัง ก็อย่างเช่นผมเนี่ยอ่ะมีการแก้ไขโค้ดใช่ไหม ถ้ามันขึ้นกลมๆอย่างเงี้ย ก็คือไฟล์ยังไม่ได้เซฟนะครับ แล้วถ้าผมสลับหน้า Windows ไปปุ๊บ สลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เห็นไหมไฟล์มันจะถูกเซฟแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็ติดตั้งไว้เลย 3 ตัวนี้นะครับ ส่วนต่อไป Better Comment จริงๆ ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะ หรือว่าใครจะติดตั้งก็ได้นะครับ มันจะเป็นการคอมเมนต์แบบว่าหลายๆ สีอะนะฮะ เนี่ยครับ ทุกคนก็มาดูการใช้งานได้ตรงนี้เนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้อย่างให้คอมเมนต์เนี่ยมันเป็นสีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะฮะ ติดตั้งก็ได้ไม่ติดตั้งก็ได้ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็คือ bracket pair colorizer ตัวนี้ผมแนะนำให้ทุกคนติดตั้งเลย เพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกตำแหน่งเห็นไหมฮะ เวลาผมมาคลิกที่ปีกกาตัวนี้มันจะบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นบล็อกของตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเส้นบอกสีนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันติดตั้งไว้เลยนะครับ ต่อไป Code Snap ครับ Code Snap นี้ก็คือมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ถ่าย screenshot โค้ดของเราเห็นไหมวิธีการใช้งานก็คืออย่างเช่นผมต้องการ screenshot โค้ดตัวเนี้ยนะครับ ผมก็ลากคลุมแล้วคลิกขวานะครับ แล้วผมก็จะเลือกไปที่ Code Snap ตัวนี้เห็นไหมนะครับ ซึ่งทุกคนก็ลองกดดูนะครับ พอกดปุ๊บนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมกดเปิดมาแล้วนะครับ จากนั้นผมจะลากคลุมใหม่ โอเค เห็นไหมฮะ เนี่ย เราก็สามารถขยายหน้าจอเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็น Code Snap ซึ่งเราก็กดถ่ายตรงนี้ได้เลยปุ๊บนะครับ เนี่ย เรากดถ่ายปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเซฟว่าเราต้องการเซฟที่เดสก์ท็อปหรือว่าโฟลเดอร์ไหนก็ตามแล้วแต่เลือกเอานะครับ ก็ตรงนี้สามารถทำให้เรา screenshot โค้ดได้สวยๆ นั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ต่อไปก็คือจะเป็น color highlight นะฮะ ตัวนี้ง่ายๆครับ ตามชื่อมาเลย มันจะเป็นการไฮไลท์สีให้เรารู้ว่าโค้ดสีตัวนี้มันเป็นสีของอะไรนั่นเองนะครับผม โอเค หลักๆเนี่ย ตั้งแต่ด้านบนจนถึงตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปด้านล่างตรงนี้นะ ก็จริงๆมีตัวที่ผมแนะนำนะครับDocker นี้ทุกคนติดตั้งก็ได้นะครับ เผื่อได้ใช้นะครับ ต่อไปก็คือใครเขียน React เนี่ย ผมแนะนำให้ติดตั้งตัวนี้เลย ก็คือจะเป็น ES7 React Redux GraphQL ตัวนี้ฮะ นี่นะฮะ ติดตั้งไปเลยใครเขียน React เพราะว่ามันจะเป็น snippet ที่ให้เราเนี่ยสามารถ gen code React ได้อัตโนมัติ อย่างเช่น ผมต้องการที่จะสร้างฟังก์ชัน component ขึ้นมา ผมก็สามารถใช้ rfce เห็นไหมฮะ แล้วกด tab เนี่ย มันจะ gen code แบบนี้มาให้เราเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปก็คือ Theme ตรงนี้เนี่ยมีคนถามผมมาเยอะมากว่าผมใช้ Theme อะไร ก็คือ Eva Theme นะครับ Theme เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับ Theme ของ Atom นะ มันมีส่วนคล้ายกันอยู่ความรู้สึกผม แต่ว่าผมรู้สึกมันโค้ดเนี่ยมันจะเป็นโค้ดที่มองง่ายๆนะ ไม่รู้ทุกคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า มันจะไม่ค่อยแทงตามากอะนะครับ สีพวกโค้ดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ใครที่ชอบก็ติดตั้งตามผมก็ได้นะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น file size ตัวนี้นะครับ ไอ้ file size เนี่ยก็คือจะเป็นตัวบอกขนาดเห็นไหมเนี่ยผมเปิดไฟล์ header.js อยู่ มันจะมีขนาดขึ้นตรงนี้ครับ 1.17 KiB นะครับผม หรือว่าลองเป็นไฟล์อื่นอะไฟล์ banner.js เนี่ยก็จะขึ้นว่า 892 bytes นะครับ ก็ติดตั้งไว้เลยก็ได้นะครับ โอเค ส่วนต่อไปก็คือ GraphQL for VS Code นะครับ ตรงนี้ใครเผื่อใครใช้ GraphQL ก็ติดตั้งไว้ได้นะครับ หรือใครไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องติดตั้งก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ คือทุกคนไม่จำเป็นต้องติดตั้งตามผมก็ได้ หรือว่าใครอยากจะติดตั้งตามผมก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะฮะ ต่อไปก็คือ Highlight Matching Tag ครับ ตัวนี้ดีเหมือนกันนะครับ คือเวลาที่เรามาคลิกที่แท็กมันเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม มันจะมีการไฮไลท์เห็นไหมฮะ เนี่ยแท็ก div ตัวนี้มันจะมีการไฮไลท์นะฮะ ก็คือแท็กที่มันเหมือนกันเนี่ย UL มันก็จะมีการไฮไลท์ก็ดีเหมือนกันตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็คือจะเป็น Live Server ครับ Live Server เนี่ยจะเป็นตัวที่ผมเนี่ยใช้ มาตั้งนานเลยนะครับ เวลาที่ผมเนี่ยต้องการที่จะเขียน HTML CSS JavaScript เนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ย มันจะ refresh หน้าเว็บให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ อ่ะ ลองมาทดสอบดูก็ได้ อย่างเช่นตรงเนี้ย ผมมีการสร้างไฟล์ index.html ไว้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานทุกคนก็สามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็ open with live server หรือว่ากด command หรือว่าคีย์ลัดก็ได้ก็คือ command L กับ command O นะครับ หรือใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ก็คือให้ทุกคนกด shift นะครับ command บวกกับ P นะครับ P พริกหมู อ่ะ มันจะเป็นการเปิดตัว command แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเลือกไปที่ live server นะครับ ตัวนี้ ตัวที่2เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับผมนะ ทุกคนก็ลองหาดูนะครับ หรือว่าพิมพ์ชื่อเอาก็ได้ เห็นไหมพอพิมพ์ชื่อเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกด enter ไปเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยคือเรามีการเรียกใช้ตัว Live Server ผ่านทาง Command นะครับ ใน VScode นั่นเองเห็นไหมนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมจะแก้ไขอะไรเนี่ย แล้วกด save กลับมาดูใหม่ เห็นไหมฮะ มันจะ refresh หน้าเว็บเนี่ยให้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยติดตั้งไว้เลย ใครที่เป็น นักพัฒนา Website นะต้องมีนะครับ โอเค ส่วนตัวอื่นอีกนะครับ ที่ผมแนะนำก็จริงๆ ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะ Markdown นะครับ อันนี้ตัดทิ้งไปเลยแต่ตัวนี้ต้องติดตั้งนะครับ ก็คือ Path Intelligence นะครับ คือมันจะเป็นตัวที่แบบบอก path ของเราเนี่ยดูตามนี้ก็ได้เนี่ย อย่างเช่นผมต้องการลิงก์ไฟล์ CSS เนี่ย มันจะขึ้นมาให้ ว่า path มันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือ PHP debug นะครับ ตัวนี้ใครเขียน PHP ก็ติดตั้งไว้ได้นะครับผม ต่อไปก็คือจะเป็นนี่ฮะ Prettier Code Formatter ตัวนี้ผมก็แนะนำเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับโค้ดของเราเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่สวยงามนะครับ มายกตัวอย่างให้ดูกันนะครับ อย่างเช่นมาที่ไฟล์ header ของผมนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะปรับโค้ดให้มันสวยงามนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสวยงามอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้มันดู ugly หน่อยนะครับ ให้มันดูแบบ ไม่สวยงามนะครับ ผมจะ ปรับตำแหน่งมันนะครับ ให้มันดูแบบ โอเคนะฮะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้โค้ดผมดูไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ถ้าส่งต่องานไปให้คนอื่นอาจจะโดนด่าได้นะครับตรงนี้ <laughs> อ่ะโอเค ซึ่งพอเราเขียนโค้ดนะครับ ไม่ดีไม่สวยนะครับ เราต้องการปรับโค้ดให้มันแบบดูสวยงามโดยที่เราขี้เกียจมานั่งจัด space อะไรเงี้ยนะครับ วิธีการก็คือให้ติดตั้งตัวนี้เลยครับ Prettier Code Formatter Extension ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกขวาก็ได้ แล้วก็มาเลือกที่ Format Document นะครับ หรือกด Shift Command P เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัวนี้ฮะ Search ก็ได้อ่ะ Format Document ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนกด Enter ครับปึ๊บ ทุกคนจะเห็นว่าโค้ดของเราเนี่ยจะถูกจัดให้อยู่ในรูปแบบที่สวยงามแล้วนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปนั่งจัดเองเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นมากเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนตัวอื่นอีกก็จริงๆ ตัวนี้ใครเขียน Sass ก็แนะนำติดตั้งเลยก็ได้นะครับ Sass Less Stylus Pug Jet อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ติดตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นอีกเนี่ย ใครเขียน Vue ก็ต้องมีครับตัวนี้นะครับ Future นะครับ Vue อะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เขียนหรอก แต่ว่าติดตั้งไว้นะครับ เผื่อได้เขียนนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวอื่นอีกอย่างเช่น VS Code Icon นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นไอคอนไฟล์เนี่ย เห็นไหม ซึ่งวิธีการเปลี่ยนไอคอนไฟล์ก็คือให้ทุกคนมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของจริงๆมาที่ตัวนี้ครับโค้ดแล้วก็มาที่ preferences นะครับ แล้วก็มาที่ file icon theme ตัวนี้นะครับ คลิกไป ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีของ VS Code มาให้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราใช้เป็นของ VS Code เนี่ยมันจะมีแบบ minimal กับ Seti เห็นไหมฮะ แบบ Seti ก็จะเป็นลักษณะของไอคอนแบบนี้ แต่ผมใช้เป็นของ VS Code Icon มันก็จะมีแบบหน้าตาแบบนี้ ซึ่งผมชอบตัวนี้ผมก็เลยติดตั้งนะครับ หรือใครจะไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับเนี่ย แต่ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ใครที่อยากจะติดตั้งตามก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Vim นะครับ ซึ่งตัว Vim ตัวเนี้ยผมเคยสอนไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผม disable ไว้อยู่นะครับ ใครที่อยากจะติดตั้งนะครับ อยากจะฝึกเขียนโค้ดให้มันแบบรวดเร็วมากๆเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำให้ติดตั้ง Vim ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ลองไปศึกษาการใช้งานดูนั่นเองนะครับผม ก็ในเรื่องของ extension ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการตั้งค่า VS Code นั่นเองนะครับอ่ะให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกที่รูปเฟืองตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกไปที่ settings นะฮะ อ่ะ มันจะพาเรามาที่หน้า setting ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราปรับนะครับหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างเช่น ส่วนแรกเลยก็คือ file auto save เนี่ย เราจะให้มันมีการปิดไปหรือว่า delay หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ผมตั้งเป็น off ไว้นะฮะ เรื่องของ font size ตรงนี้ครับ font size เนี่ยผมใช้อยู่ที่ 20 พิกเซลนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนจะปรับขนาดก็กด command นะครับ แล้วก็บวกหรือว่าลบ เห็นไหม มันจะเป็นการปรับขนาดฟอนต์เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ หรือว่าเราจะมาปรับตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเร็วที่สุดก็คือกด command บวกหรือว่าลบนั่นเองนะฮะ โอเค ส่วนต่อไปก็คือ font family ครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าใครที่ใช้เป็น Mac นะฮะ ฟอนต์มันน่าจะใช้เป็น Menlo อยู่แล้ว หรือว่าใครที่อยากจะติดตั้งนะครับ ก็อยากจะใช้ฟอนต์แบบเนี้ยนะครับ มีหลายคนถามผมมาเหมือนกันว่าเนี่ยอยากได้ฟอนต์แบบเนี้ยก็คือฟอนต์ชื่อว่า Menlo นะฮะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ในส่วนของ tab size ก็คือ 4 นะครับ เวลาที่ผมมีการกดแท็บแบบเนี้ยก็คือ 4 นะครับ โอเคครับ แท็บตัวนี้ผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เอาเป็น 4 นี่แหละนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกมันโอเคแล้วนะครับ ส่วนต่อไป render white space เนี่ยผมก็เลือกเป็น selection นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น cursor style นะครับ ตรงเนี้ยทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะว่าจะให้มันเป็นลายก็คือเนี่ยเป็นลายแบบเนี้ยเส้นๆนะครับ แล้วก็มีการ blink หรือว่ากระพริบแบบนี้นะฮะ หรือจะเปลี่ยนเป็นบล็อกก็จะเป็นอ้วนๆหน่อยนะครับ ตัว cursor ของเราเนี่ยก็แล้วแต่ว่าชอบยังไง เปลี่ยนเป็น underline ก็ได้มันจะเป็นเนี่ยข้างใต้แบบนี้นะครับ เส้นด้านล่างแบบนี้นะฮะ ก็แล้วแต่ผมใช้เป็น line แล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกชินไปแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ multi cursor modifier ก็คือเป็นคีย์ลัดก็เป็นตัว alt นั่นเองนะครับ หรือว่า alternate นะ เวลาที่เรามีการเลือก cursor หลายตัวนะครับผม ต่อไปก็คือจะเป็น word wrap นะครับทุกคนตรงนี้ก็คือผมเนี่ยตั้งเป็น off ไว้นะ เวลาที่เรามีข้อความแบบยาวๆอย่างเช่น ผมมีแท็ก p มี lorem เงี้ย เห็นไหมว่ามันจะไม่ทำการ wrap ก็คือมันจะไม่ตัดบรรทัดลงมาใหม่ เวลาที่มันมีเนี่ยสุดขอบหน้าจอตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งเป็น on เนี่ย มันจะมีการ wrap เห็นไหม อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบให้มันทะลุไปเลยนะครับ เนี่ยก็ตามนี้ก็ได้นะครับผม โอเค คือจริงๆมันแล้วแต่อารมณ์ผมด้วย <laughs> บางทีผมอาจจะชอบให้มัน off ไปก็คือทะลุไปแบบนี้นะครับ หรืออาจจะให้มัน on อันนี้แล้วแต่นะครับว่าอยากจะตั้งแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จริงๆ อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ผมไม่เคยปรับนะ ก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค มาดูเรื่องของ cursor แล้วกันให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่ cursor ตรงนี้ฮะ ซึ่งไอ้ส่วนของ cursor เนี่ยมันจะมีการปรับนะครับ cursor smooth caret animation อยู่นะครับ ตรงเนี้ยเวลาที่ผมเนี่ยมีการคลิกมาอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะไม่ได้มีการ smooth ใช่ไหมเนี่ยเวลาผมมีการเลือกอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมฮะมันก็จะไม่ได้ smooth นะฮะ แต่ถ้าทุกคนมาคลิกที่เนี่ยก็คือ cursor smooth caret animation ลองคลิกไปแล้วทุกคนกลับมาที่ไฟล์ เนี่ยทุกคนลองมากดคลิกใหม่ ทุกคนจะรู้สึกว่ามันจะมีความ smooth เกิดขึ้นเนี่ย เวลาผมเห็นไหมผมมีการเลือกนะครับเคลื่อนย้ายตัว cursor มันจะมีความ smooth ตรงเนี้ยก็ชอบเหมือนกันนะ ผมจะปรับเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของ cursor เนี่ยเราจะให้มันเป็น blink นะครับ หรือว่า smooth ลองปรับเป็น smooth ดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหม blink มันก็จะ smooth นะครับ โอเค หรือว่า อ้าว เผลอไปกดปิดนะฮะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น fade นะครับ ตรงนี้มาดู โอเค fade จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็น expand นะครับ expand มันก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมหุบหุบนะครับ หุบหุบขยายอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย solid solid ก็คือจะไม่ได้มีการ blink กระพริบอะไร คือมันจะอยู่อย่างนั้นเลยเห็นไหม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าทุกคนอยากจะปรับแต่งยังไงนะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็น smooth ก็ได้ อ่ะ เอาเป็น smooth แล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็หลักๆประมาณนี้นะ ตัวอื่นเนี่ยผมก็ไม่เคยไปปรับแต่งอะไรมันนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปปรับแต่งอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ไปที่ setting ก็ได้นะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะ มาเลือกที่ commonly used ก่อนนะครับ แล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ย ทุกคนจะเจอกับตัวนี้ฮะ edit in settings.json คลิกเข้าไปนะครับ เนี่ย มันจะมาที่ไฟล์นี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีการที่ผมตั้งค่าไว้อยู่นะครับ ซึ่งทุกคนก็ไปตั้งค่าอะไรตามที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการเซตพวก theme font size อะไรเงี้ย มันก็จะถูกเซตแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่จะให้ง่ายก็คือเซตตามนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น UI แบบดูง่ายๆนะครับ สุดท้ายเลยนะครับทุกคนก็คือถ้าใครติดตามผมมาทุกคลิปเนี่ย จะเห็นได้ว่าเวลาที่ผมเนี่ยจะมีการเปิด VS Code เนี่ย ผมจะชอบใช้การเปิดด้วยอะไรครับ Terminal ใช่ไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้ทุกคนก็สามารถทำเหมือนผมได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยนะครับ มาที่ VS Code นี่แหละนะครับ แล้วก็กด Shift Command P นะฮะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์คำว่า shell นะครับ นี่นะฮะเนี่ย shell command install code command in path ตรงนี้นะฮะ ซึ่งให้ทุกคนกดคลิกไปเลยนะครับผม แล้วพอหลังจากมันทำการติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทุกคนลองมาทำการเปิดขึ้นมาด้วย Terminal ดูนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ โอเค ตรงนี้ผมปิด VS Code ไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ cd นะครับ เข้าไปที่ desktop แล้วผมก็จะ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ของผมก็คือ React Landing Page นะฮะ แล้วผมต้องการที่จะเปิดโฟลเดอร์นี้ด้วย VS Code ใช่ไหม ผมก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยครับ ก็คือ code space แล้วก็จุดนะครับ กด enter ไปนะครับ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตัว VS Code ของเราเนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาพร้อมกับตัว Project Folder ของเราในนี้เลยนั่นเองนะครับ เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลากนะครับโฟลเดอร์เข้ามา ก็คือเปิด VS Code แล้วก็ลากเข้ามา เราสามารถเปิดขึ้นมาด้วย Terminal แบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม โอเคทุกคนก็จบไปเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการติดตั้ง VS Code นะครับ แล้วก็การติดตั้งพวก extension ที่จำเป็นนะครับ การ setting ตั้งค่าอะไรต่างๆ ก็ตามนี้นะครับ รวมไปถึงคีย์ลัดด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ที่กำลังศึกษาการเขียนโค้ดหรือว่าเป็นมือใหม่ก็ตามที่อยากรู้ว่าเราใช้โปรแกรมอะไรในการเขียนโค้ดนะครับ ก็แนะนำว่าใช้ VS Code นะครับ ใครที่ยังใช้ Dreamweaver อยู่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีแล้ว หรือว่าอาจจะมีก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้เป็น text editor จริงๆ แบบนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้การเขียนโค้ดได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็หากชอบวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง PatiphanPhengpao นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ